พอเราได้ฟัง Open House ปุ๊บอะค่ะ มันเป็นสิ่งอะไรที่แบบชอบ อยากรู้ มันมีแบบนี้จริงๆหรอ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะหาโรงเรียนที่แบบว่ามันควรจะเรียนเฉพาะวิชาที่จำเป็น ซึ่งเด็กไม่ควรที่จะเรียนเยอะอะไรอย่างนี้เลย
พอเราฟังมันเป็นแบบโรงเรียนในฝันเหมือนกันว่าเฮ้ยเออมีงี้ด้วยเหรอก็พอฟังแล้วชอบก็เลยให้คุณพ่อกับพี่ชายเขาช่วยแบบว่าฟังให้หน่อยโรงเรียนนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนว่าเออโอเคก็ก็ตัดสินใจไม่ยากเลยก็ย้ายเลย
เด็กสมัยนี้ไม่ควรที่จะบังคับหรือห้ามเขา เขาควรจะมีกรอบก็จริง แต่เราก็ควรที่จะฟังความคิดเห็นของเด็กสำหรับสมัยนี้ ฟังความคิดเห็นของลูกเราว่าเขาแบบต้องการแบบไหน เราซึ่งแบบมีหน้าที่เป็นพ่อแม่ก็คือได้บอกได้เตือนว่าโอเคนะไม่โอเคนะ ไม่รู้สิคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยลูกมาเรียนแล้วลูก happy อ่ะลูกอยากจะมาเรียนทั้งคู่เลยค่ะทั้งน้องนีและน้องเวลาอยากจะมาเรียนที่โรงเรียนเนี้ยโดยที่แบบมีความสุขเขาตั้งใจเรียนแล้วเขาก็ happy ทุกครั้งที่กลับไปบ้านเขาจะบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยโดยเฉพาะน้องเวลาค่ะบอกว่าสนุกมากเลยเวลาอยากมาโรงเรียนอยากมาโรงเรียนมากรู้สึก happy แล้วก็ดีใจที่แบบเราวันนั้นได้เปิดเพจโรงเรียนแล้วชวนลูกมาดู Open House มาฟัง Open House ได้ชวนลูกเข้ามาเยี่ยมชมที่โรงเรียนแล้วตัดสินใจให้ลูกเรียนที่นี่แล้วลูกมีความสุขลูก happy ก็รู้สึกว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นรู้สึกดีใจมากเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ให้คุณพ่อมาดูพอเราจะเปลี่ยนโรงเรียนปุ๊บเราก็จะบอกคนในครอบครัวว่าเออเนี่ยเปลี่ยนโรงเรียนแล้วเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางซึ่งแบบผู้ใหญ่เขาก็จะเป็นห่วงเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอครอบครัวบอกว่าลูกจะย้ายมาอยู่ที่นี่หลานจะย้ายมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวมันก็มีเวมีทางของมันเองว่าจะมายังไงจะกลับยังไง สุดท้ายแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นค่ะ